ใกล้จะลอยกระทงแล้ว ยังไม่มีรถพาผู้ชายไปเที่ยวลอยกระทงเลยเนี่ย ไอเราก็สายเปย์ซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย หารถที่ไหนได้
แหม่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 ขี้อวดจังนะ ไหนโชว์ของหน่อยสิ
เดี๋ยวจะอวดให้ดู
เชิญ
ดูรุ่นนี้ไว้อยู่จ้า Honda City ปี สองพันสิบสาม ตัว เอส วี มานี่ตามมาดู สวยมากสีเทาพิราบ อ้าว ลืมปลดล็อก รุ่นนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ สามารถกดปลดล็อกได้เลยค่ะ ไป มานี่จ้ะตามมาดู คันนี้นะคะ ราคาปกติขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่เราไม่ขายจ้ะ เอาส่วนลดไปเลย หกหมื่น บาท เหลือแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่ขาย ฉีกราคาทิ้งไปเลยจ้า ตามไปดูภายในกันได้เลย ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ ทำความสะอาดง่ายมาก มาในเกียร์ออโต้เนาะรุ่นนี้ พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะจ๊ะ ออปชั่นจัดเต็มมากเลยค่ะ ไป เดี๋ยวพาไปชมรอบคันจ้ะ ข้างหลังเบาะหลังกว้างมากเลยจ้า นั่งสบายเข่าไม่ติดนะคะ แถมไปเลยนะคะ ราคานี้นะคะ แถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ จะเป็นลาย ซี อี ขอบ สิบห้า นะคะ แถมไปเลยชุดแม็กใหม่ยางใหม่จ้า รถสวยๆแบบนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ว่าคุ้มแล้วนะคะ ลดไปอีก หกหมื่น เหลือ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มแบบจุกๆไปเลยจ้า
เธอพูดจบแล้วใช่ปะงั้นถึงตาฉันบ้างแล้วนะ เครื่องพันห้าหรอจะมาสู้เครื่องพันแปดมานี่ค่ะ และคันนี้คือเจ้า Civic เอฟ บี ปี สองพันสิบสอง ตัว S มาดูภายในกันเจ้า Welcome to my world คันนี้นะคะ มาในเบาะหนังสีครีมนะ สวยตัดดำมากเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะ สวยงามมากๆเลยอ่าสาวก Civic เนี่ยต้องเล่นคันนี้แน่นอน และที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ราคาค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเราไม่ขาย ลดให้ไปจุกๆละแสนหนึ่งไปเฉพาะคนดูคลิปนี้นะ เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออกรถ หนึ่งร้อย บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพันสี่ร้อย ตลอดสัญญาจ้า มาดูรอบคันกันค่ะ สีเดิมโรงงานนะซีวิคคันนี้ แถมไปเลยจ้าแม็ก ซี อี สวยๆ เก๋ๆราคานี้แถมแม็กนะ หาได้ที่ไหน เป็นไง ของฉัน จึงกว่าใช่ไหม ถ้าสนใจทักหาวิลานะจ๊ะ ที่สถานีรถซิ่ง
เป็นยังไงกันบ้างคะ ระหว่าง Honda City ผ่อนค่างวด หกพันห้าร้อย ตลอดสัญญา รับส่วนลดไปเลย หกหมื่น บาท ออกรถ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Civic นะคะผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย ตลอดสัญญา ส่วนลด หนึ่งแสน บาท ออกรถละเดียวเหมือนกันจ้า คุณลูกค้าล่ะคะชอบแบบไหนเอ่ย
ชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้เลยจ้า
แล้วเจอกันนะคะที่สถานีรถซิ่ง บ๊ายบาย